คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์นะผม แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับผม มาดูใบแรกนะครับผมดับขาดบนนะผมของอาจารย์ปอตาปีนะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ ปอตาปีให้ดับขาดบนนะผม2นะผมดับผ่านนะครับหวยออก395นะครับ งวดนี้นะผม อาจารย์ให้ดับบน4นะครับ ให้ดับล่าง9นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบให้ผมดับบน และดับล่างนะผมของอาจารย์ปอตาปีนะครับ มาดูอีกใบผมดับขาดบนนะผมของเจ้าสัวพันล้าน VIP นะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับบนนะผม0นะครับ หวยออก395นะครับผมดับผ่านนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักนะครับผม5นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของดับบนนะผมของเจ้าสัวพันล้าน VIP มาดูดับบนนะผมเสือดำนะครับ งวดที่แล้วนะผม ให้ดับบน9นะครับ หลุดนะครับหวยออก395นะครับ ดับล่างนะผมให้ ดับ0นะครับผมดับผ่านนะครับหวยออก15นะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับบน9นะครับผมแล้วก็ให้ดับล่าง7นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของดับเสือดำนะครับ มาดูดับวัวกระทิงนะผมนักเลงหวยนะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับบน4นะครับ ให้ดับล่าง7นะครับผมดับผ่านนะครับผมทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับบน6นะครับ แล้วก็ให้ดับล่าง1นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผม ของดับวัวกระทิงนะผมนักเลงหวยนะครับ มาดูดับบนนะผมฉลามนะครับผมแล้วก็ดับล่างฉลามนะครับงวดที่แล้วนะครับ อาจารย์ให้ดับบนนะผม5นะครับแล้วก็ให้ดับล่าง5นะครับ หลุดทั้ง2นะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับบน3นะครับแล้วก็ให้ดับล่าง4นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมคงดับฉลามนะครับ มาดูดับขาดบนนะผมดับขาดล่างของ ลำดวนนะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับบน4นะครับผมให้ดับล่าง8นะครับ ดับผ่านทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับบน7นะครับ แล้วให้ดับล่าง2นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของดับ ลำดวนนะครับ มาดูดับหม่อมถนัดดับนะครับผมงวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับ1นะครับผม แล้วก็ให้ดับล่าง6นะครับ ดับผ่านทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับบน5นะครับแล้วก็ให้ดับล่าง8นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของดับ หม่อมถนัดดับนะครับ ขอขอบคุณเครดิตนะครับผมอาจารย์ปอนะครับ มาดูดับขาดล่างนะผมของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง2นะครับดับผ่านนะครับหวยออก15ล่างนะครับงวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง8นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของดับล่างนะครับผมของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับ มาดูอีกใบครับผมดับล่างสูตรที่2นะผมของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับ งวดนี้นะผมให้ดับขาดล่าง1นะครับงวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง7นะครับผมดับผ่านนะครับหวยออก15ล่างนะครับ DDT นะครับผม78งวดนะผมยังไม่หลุดนะครับ ก็เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผม มาดูดับขาดล่างนะครับผมของ อาจารย์9นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้ดับผ่านนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ ล่างนะครับผม7นะครับแล้วก็3นะครับ ไม่มี7ไม่มี3มา10หน่วยล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูอีกใบครับผมดับร้อยบนนะผมของอาจารย์อินทรเทวนครนะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับร้อยบน4แล้วก็0นะครับผมดับผ่านนะครับหวยออก395นะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับร้อยบน8แล้วก็7นะครับ ไม่มี8ไม่มี7มาหลักร้อยบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของดับร้อยบนของอาจารย์อินทร์นะครับ มาดูดับ2ตัวบนนะผมของอาจารย์นิธิ ณ เมืองย่านะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้ดับผ่านนะครับ ไม่ออก95บนนะผมไม่มี95บนนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนมานะครับ14นะครับ17นะครับ19นะครับ47นะครับ49 79นะครับ11นะครับ44นะครับ77นะครับแล้วก็99นะครับ ให้ดับ2ตัวบนงวดนี้นะครับ สถิตินะครับผมก็หลุดมานะครับ1งวดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของดับ2ตัวบนนะครับผมของอาจารย์นิธินะครับ มาดูดับ2ตัวล่างนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้ดับ2ตัวล่างผ่านนะครับหวยออก15ล่างนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ2ตัวล่างมานะครับ02นะครับ03 04นะครับ23 24 34นะครับ00นะครับ22นะครับ33แล้วก็44นะครับ ให้ดับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับ สถิตินะครับผมก็หลุดมา2งวดนะครับ ก็เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของดับ2ตัวล่างนะผมของอาจารย์นิธินะครับ มาดูดับ3ตัวบนนะผมของอาจารย์นิธิหน้าเมืองย่านะครับ งวดที่แล้วนะผมหวยออก395นะผมอาจารย์ก็ให้ดับผ่านนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ3ตัวบนมานะครับ395นะครับ424นะครับ566นะครับ612นะครับ773นะครับ840นะครับ924นะครับ016นะครับ117นะครับ228นะครับ340นะครับ474นะครับผม511นะครับ662นะครับ728นะครับ9890นะครับ979นะครับ066นะครับ162นะครับแล้วก็278นะครับให้ดับ3ตัวบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผม มาดูดับ2ตัวบนนะครับสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2นะครับ งวดที่แล้วนะผม ก็ให้สูตรที่1ก็ให้ดับผ่านนะครับ สูตรที่2หลุดนะครับ มาดู สูตรที่1นะครับผมอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนมางวดนี้นะครับผม28นะครับ31นะครับ44นะครับ57นะครับ60นะครับ73นะครับ86นะครับผม99นะครับ02แล้วก็15นะครับให้ดับ2ตัวบนงวดนี้นะครับ สูตรที่1ยังไม่เคยหลุดนะครับ มาดูสูตรที่2นะครับผมอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนมานะครับ47นะครับ50นะครับ63นะครับ76นะครับ89นะครับ92นะครับ05นะครับ18นะครับ21นะครับผมแล้วก็34นะครับ ให้ดับ2ตัวบนสูตรที่2นะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของสูตร2ตัวบนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ